ครับดินท่านประธานสภาที่เคารพดิฉันละองติยะภรัตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดเชียงรายพักเพื่อไทยดิฉันได้ปรับลดงดประมาณ5%เอร์เซ็นของกระทรวงสาธารณสุขในส่วนของการบริหารจัดการนะคะในในการที่การตัดลดงบประมาณของกระทรวงสาธารณสุขเองเนี่ยดิฉันตัดด้วยความเกรงใจเพราะว่ากระทรวงสาธารณสุขนี่เป็นกระทรวงที่เป็นที่พึ่งยามที่พี่น้องประชาชนเรา มีสุขภาพร่างกายที่ไม่แข็งแรงแต่เรื่องการบริหารจัดการก็เป็นเรื่องที่สำคัญที่ดิฉันตัดลด,ลดงบประมาณเนี่ยเพื่อที่ต้องการให้ทางกระทรวงสาธารณสุขเองเนี่ยตั้งวอลลุมของกระทรวงสาธารณสุขซึ่งประกอบไปด้วยคนที่เก่งเพื่อมาบริหารจัดการในเรื่องการวิกฤตการในโรคระบาดโควิดในครั้งนี้ซึ่งเมื่อกี้ดิฉันก็ได้ฟังท่านสมคิด ก็ได้พูดถึงกระทรวงนี้มีคนเก่งแต่ทำไมการบริหารจัดการถึงมันได้ไม่เป็นที่พอใจของพี่น้องประชาชนหรือถ้าพูดง่ายๆก็คือห่วยมากไม่รู้จะพูดอย่างไรในเรื่องของการบริหารจัดการทั้งนี้ไม่ว่าจะเรื่องของวัคซีนไม่ว่าของเรื่องของ ATK ไม่ว่าทุกเรื่องเป็นเรื่องง่ายแต่เป็นเรื่องของมีปัญหาทั้งนั้นวันนี้ดิฉันก็อยากเสนอให้ท่านตั้งวอลลุมของ แพทย์เองของกระทรวงเองเพื่อที่จะหาคนที่มีความรู้ความสามารถคนที่เก่งที่พูดแล้วคนเต็มใจที่จะฟังคนฟังก็พร้อมที่จะ,ะเห็นด้วยและปฏิบัติตามอันนี้คือสิ่งที่ดิฉันอยากจะเห็นในกระทรวงสาธารณสุขเป็นตอนนี้อันที่สองการจัดการวัคซีนไม่ว่าจะเป็นวัคซีนเองเอทเคเองทำไม รัฐบาลเนี่ยเป็นตัวปัญหาที่จะทำให้เอกชนเองที่ต้องการที่จะเข้าถึงวัคซีนเพื่อที่จะดูแลธุรกิจกิจการของตัวเองแม้กระทั่งเรื่องของเอทเคที่จะตรวจไอวรัสโควิดในครั้งนี้ท้าม,มันเข้าถึงยากและแพงได้ขนาดนี้ทำไมรัฐบาลเนี่ยไม่ช่วยให้เอกชนที่เขาต้องการให้ให้ธุรกิจเขาดำเนินไปได้ ดิฉันพูดถึงเรื่องของวัคซีนในเรื่องของโรงงานอุตสาหกรรมพูดมาตั้งสามเดือนที่แล้วพูดท่านไม่เคยฟังสสเลยท่านไม่เคยดูแลในเรื่องของอุตสาหกรรมเลยแล้วคนเขาอ้อนวอนในการขอวัคซีนนี่ยิ่งกว่าขอทานอีกท่านเพราะอะไรเพราะเขาต้องการที่จะให้ธุรกิจเขาไปได้วันนี้ทั่วโลกเปิดแต่ประเทศไทยวันนี้ร้านสะดวกซื้อกำลังขาดสินค้าก็เนื่องจากโรงงานอุตสาหกรรมหยุด ท่านประธานท่านประธานคะวันนี้ดิฉันขอเรียกร้องจริงๆนะคะว่าการจัดการงบประมาณครั้งนี้การบริหารจัดการเนี่ยเป็นเรื่องที่สําคัญแล้วก็อยากจะให้ไม่ว่าจะตัดงบไปที่ในส่วนกลางก็ดีอันนี้เป็นเรื่องที่การตัดสินใจเนี่ยดิฉันไม่อยากจะให้คนเก่งเนี่ยเข้าไปดิฉันไม่อยากจะให้คนเก่งเนี่ยนะคะ ที่จะไปอยู่ใต้อำนาจของคนที่ไร้ความสามารถดิฉันอยากให้คนเก่งเขาสามารถบริหารจัดการในเรื่องของวัคซีนจัดการในเรื่องของ ATK อุปกรณ์ทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับโรคระบาดในครั้งนี้อันนี้ดิฉันขอขอวิงวอนจริงๆค่ะแล้วก็เอกชนเองเนี่ยการที่เขาต้องการวัคซีนเนี่ย ถ้ารัฐบาลได้ช่วยสนับสนุนและช่วยเหลือเขาเนี่ยดิฉันว่าเขาก็จ่ายเงินเองนะคะไม่ว่าซีโนฟาร์มตรงนี้โรงงานอุตสาหกรรมก็จ่ายเงินเองก็จะลดภาระของประเทศชาติที่ท่านว่าท่านไม่มีเงินเพียงพอเนี่ยดิฉันก็ไม่อยากเชื่อว่าทําไมท่านถึงทําแบบนี้ทําเหมือนกับคนได้วัคซีนแม้กระทั่งไฟเซอร์มานาน่าไฟเซอร์ที่คุณหมอเอาเอาเอา,เอาวัคซีนก้นขวดเนี่ยไปให้คุณแม่เนี่ยมันเป็นเรื่องที่น่าน่าเสียใจนะคะว่า ทำไมเราแย่งกันได้ถึงขนาดนี้แล้วดิฉันสงสารบุคลากรทางการแพทย์มากมันทุกทรมานนะคะท่านถ้าการบริหารจัดการครั้งนี้ที่เอาเงินตรงนี้ไปใช้นะคะบุคลากรทางการแพทย์อาจจะไม่ทํางานเหนื่อยอย่างนี้วันนี้เราทํางานเหนื่อยกันทุกคนไม่ว่าดการส่งคนที่จากกรุงเทพไปเชียงรายเองเนี่ยเขาต้องติดต่อสื่อสารกันทุกดาอย่าง บุคคลทางหน้าด่านทางกระทรวงสาธารณสุขเองในอำเภอแม่จันเนี่ยตีหนึ่งตีสองเขาเออนไลน์ให้ดิฉันดูเนี่ยเขาจะหมดแรงกันอยู่แล้วท่านก็ยังทํามายึกยกักยึกยักในเรื่องของวัคซีนอีกแล้วก็วัคซีนเนี่ยในจังหวัดเชียงรายเองเนี่ยเมื่อกี้ท่านวิสารก็พูดไปเราได้วัคซีนน้อย และก็ส่วนหนึ่งก็คือท่านก็พูดว่คซีนนอวยใช้ไม่ได้แต่ท่านก็ยังซื้อซิกโนแวกอยู่อย่างนั้นและจะให้พวกเราทํำยังไงทําไมท่านบังคับขืนใจพี่น้องประชาชนคนไทยได้ขนาดนี้พวกเรามีเงินที่พอจะซื้อได้แต่ท่านไม่ยอมที่จะเปิดรับในเรื่องของข้อมูลข่าวสารของทั่วโลกว่าเขายอมรับในเรื่องวัคซีนอะไรแล้วในขนาดเดียวกันเนี่ย ถ้าเรื่องของสมุนไพรไทยเรื่องของฟ้าทลายโจรซึ่งเราถือว่ามันเป็นมีสารเอนโดคาเฟลไล์ ite, เนี่ยท่านทำไมไม่ให้ความรู้กับพี่น้องประชาชนว่าสามารถจะช่วยในเรื่องของการฆ่าโควิดได้และทำไมไม่ส่งเสริมวิสาหกิจชุมชนทำไมท่านไม่ได้ให้ความรู้ในการใช้ในเรื่องของฟ้าทลายโจรหรือสมุนไพรไทยเลยอันนี้เป็นสิ่งที่ดิฉันอยากให้ทางกระทรวงเองเนี่ย จ้างผู้เชี่ยวชาญสร้างวอลลุมสร้างคนที่มีความรู้ความสามารถที่จะพูดให้คนทั้งประเทศเต็มใจที่จะฟังและเต็มใจที่จะรับข้อมูลข่าวสารนั้นและเป็นที่ยอมรับของทุกฝ่ายอันนี้ดิฉันอยากเรียกร้องให้กับรัฐบาลในการที่จะทำงานเกี่ยวกับโรคระบาดครั้งนี้และดิฉันเองเนี่ยอยู่ในกรรมธิการสาธารณสุขจริงๆก็ไม่ค่อยได้ประชุมกันเท่าไหร่เพราะในภาวะการแบบนี้แต่สิ่งที่เรา ได้รับรู้รับทราบก็คือบุคลากรทางด้านกระทรวงสาธารณสุขเองไม่ว่าจะลูกจ้างชั่วคราวลูกจ้างประจำเนี่ยสวัสดิการการดูแลของเขาเนี่ยน้อยมากดิฉันอยากให้กระทรวงสาธารณสุขเองเนี่ยการตัดลบงบประมาณครั้งนี้ดิฉันอยากจะจากการบริหารจัดการเนี่ยให้เข้าไปสู่เงบ งบประจำที่จะสามารถดูแลพี่น้องในบุคลากรถือว่าด่านหน้าที่มีความยากลำบากและก็ขอให้ดูแลในเรื่องของสวัสดิการต่างๆและก็อุปกรณ์ที่สามารถที่จะให้เขาช่วยในเรื่องของการป้องกันโรคครั้งนี้ได้ขอบคุณข่า,านประธาน